ครับในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์นะครับผมยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำเป็นจากมือถือไปแล้วนะครับ ตัวนี้ผมทำจากคอมพิวเตอร์นะครับ โดยผมใช้ตัว Mac mini ครับตัวนี้นะครับปี 2012 นะครับ กับตัวนี้ทำเป็นจอของตัว Mac mini นะครับ ใช้ Planar ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ความสว่างจะสูงกว่านะครับเป็น 5,500 5,500 ลูเมนนะครับตัวนี้ครับ ตัว Epson ตัวนี้จะความสว่างน้อยกว่านะครับ พอมาดูจอแล้วก็จะสีเข้มต่างกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ครับมาดูฝั่งตัว MacBook บ้างนะครับ MacBook นะครับ เราก็ทำการ search หาเลยนะครับ มันไม่มีใน App Store นะครับ ในซอฟต์แวร์ของตัวฝั่ง MacBook นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ นี่คำที่ผม search หาไว้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวที่เป็นตัวนี้นะครับนะตัวนี้นะเรียกตัวนี้นะครับ อย่าไปเลือกตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นแอปที่จะไปลิงก์เข้าไปใน App Store นะครับ เราเลือกของ Epson ตัวนี้เลยครับ เพราะว่า Epson ตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ว่าพัฒนามาสำหรับให้เราโหลดเลยโดยไม่ต้องผ่านตัว App Store นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ คลิกเข้ามาแล้วเราจะมาเลื่อนหานะครับนะฮะมันจะอยู่ในหมวดของตัวโปรเจคเตอร์นะครับล้วนๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็มาที่แอปของตัว Epson ที่เขามีให้นะครับ มาเลือกได้เลยครับ เราจะ มาเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับ จะไป iOS หรือ Android หรือ Chromebook นะครับ แล้วก็ for Windows ก็มีนะครับ Windows แล้วก็ for Mac นะครับ เราก็ทำการเลือกดาวน์โหลดตัว for Mac ไปเลยครับ เสร็จปุ๊บนะฮะมันจะโหลดตรงนี้ของ Mac จะวิ่งวิ่งอยู่ข้างบนนี้นะครับ ถ้าอันนี้มัน 3.45 เมกนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับในการดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวดูนะ ก็จะอยู่ในส่วนนี้ครับ จะเป็นตัวนี้นะตัวสีนี้นะที่ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวเรา ก็ต้องทำการ setup นะครับ เดี๋ยวผมจะไป setup ในส่วนของตัวMac mini ของผมนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้ตัว MacBook Pro นะครับ ทำการโหลดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสะดวกในการดาวน์โหลดง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัวฝั่ง MacBook Pro นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันสูงนะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้แต่เวอร์ชันต่ำนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันสูงเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดนะครับ ที่จะเป็นเวอร์ชัน Sonoma นะครับ <laughs> เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ไม่สามารถใช้ตัวแอปตัวนั้นได้นะครับ ก็เลยต้องเอาไปใช้ตัวที่ OS ที่ว่าต่ำกว่านะครับ ตอนนี้ผมเดี๋ยวจะโยนไฟล์นี้ไปฝั่งตัว Mac mini นะครับ ก็ผมทำการเลือกไฟล์นะครับ ผมส่งไปผ่าน AirDrop ไปเลยนะครับนะนี่ครับ ตัว Mac mini นะครับ ผมจะเป็นตัว Catalina นะครับ เราทำการเลือกแล้วก็ จัดการส่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งตัว Mac mini ของผมนะครับรุ่นนี้นะครับ ใช้กับเวอร์ชันนะครับ ตัว Catalina นะครับ 10.15.7 นะครับ จะเป็นตัว Catalina นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันตอนนี้คือยัง support ตัวเล่นไลน์เล่นไอตัวเล่นได้อยู่นะครับ ของตัว Mac นะครับ ตัวถ้าต่ำกว่านี้จะเล่นไลน์ไม่ได้นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหลังจากโหลดมาแล้วครับ ผมก็โหลดมาในตัวนี้ฮะ ก็ผมจะทำการติดตั้งนะครับ เพราะว่าต้องทำการติดตั้งก่อนนะครับ เพราะว่าไอในตรงนี้ถึงจะใช้งานได้นะครับ โหลดมาแล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้งเลยครับ เปิดมาปุ๊บนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แตกออกมาแล้วนะครับ นี่แตกไฟล์ออกมาแล้วก็เป็นตัวชื่อไฟล์มาครับ iProjection นะครับ installer .pg pkg นะครับ ตัวนี้ก็ดับเบิลคลิกไปเลยครับ แล้วก็ทำการ next นะครับ ขั้นตอนตามนี้เลยไปเลยครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ตอบตกลงแล้วก็ทำการ continue ไปเลยนะครับ แล้วก็ install ไปนะครับ ก็ถ้ามี password ก็ใส่ password นะครับ เครื่องตัวนี้ผมไม่มี password ผมก็คลิกผ่านไปได้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูสักครู่นะครับทำการ install เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นตัวหน้าตาตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะเก็บไฟล์ไว้นะครับ แล้วก็ปิดตัวโปรแกรมไปเลยนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่โหลดมามันจะมาอยู่ในส่วนตัวนี้นะครับอ๋อนี่ไง ก็เปิดขึ้นมาเลยครับ รอสักครู่นะครับ รอโหลดโปรแกรมขึ้นมาสักครู่นึงนะครับโอเคนะครับ พอมาแล้วปุ๊บถ้าตัวเนี้ยเครื่องต้องเปิดอยู่นะครับ อันนี้ผมเปิดเครื่องไว้อยู่นะครับ ก็ถ้าเปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ ต้องมันจะขึ้นโชว์ตัวนี้เลยครับลอง detect ใหม่สิโอเคนะครับ ก็ทำการเลือกนะครับ มาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็จอยเข้าไปเลยครับ จอยตึ้งเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่แล้วก็ทำการ connect ไปเลยนะครับ โปรเจคเตอร์จะทำงานทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเป็นอีกพร้อมๆกันนะครับ ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จอก็มาเรียบร้อยนะครับ โดยที่ว่าจอฝั่งนั้นนี้เป็นแบบไหนก็ลักษณะของตัวจอก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ก็สามารถเสถียรไหมนะครับ ก็อยู่ที่ Wi-Fi นะครับ ก็ลื่นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะอาจจะ delay หน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ delay หน่อยนะลองดูซิว่าลองดูเทียบนะครับว่า โทษทีนะครับ เพราะว่า ถ้าเราต่อครับ เราต่อเอาคอมพิวเตอร์เราต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ Wi-Fi มันจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องใช้สายนะครับ ตัวตีนะครับตัวลืมไปว่า มันใช้ Wi-Fi ที่จะมา connect กับตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับไปแล้วนะ มันใช้กับ Wi-Fi ไปแล้วนะครับถ้าเราจะเล่นอินเทอร์เน็ตก็ ต้องใช้สายแลนนะครับ มาเสียบเอานะครับ ก็คือวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ใน อันนี้ของผมดีกว่า โอเคนะก็ดูนะครับว่าลักษณะการ ใน delay มันจะ delay มากจะน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวยกออกจากกัน ก็ พอได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งขวาจะเป็นจอแท้นะครับ ไอ้โทษทีจอต้นฉบับ <laughs> ด้านซ้ายจะเป็นตัวที่ว่าเรา connect ผ่าน iProjection ของตัวแอป Epson นะครับ มันก็จะมีก็พอ ถ้าก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับว่าที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ แบบ real-time เหมือนกับตัวใช้สาย HDMI โดยตรงนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ อันนี้ก็จะ หน่วงจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่ตัวสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเราแรง ในกลุ่มแลน Wi-Fi นะครับ หรือว่า ไม่มีการแชร์อะไรพวกนี้เยอะก็ สามารถ ผมว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับ อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการที่จะใช้ตัว Wi-Fi สมมุติเราอยู่ที่ไกลๆนะครับมา สายอาจจะลากไม่ถึงนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ตัวนี้อาจจะ delay หน่อย แต่ก็ยังพอดูได้นะครับโอเค ก็ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ เพราะว่าการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าใช้ Mac นะครับ เชื่อมต่อตัวโปรเจคเตอร์ผ่าน เฉพาะรุ่นที่มี Wi-Fi นะครับ ก็จะมี option ให้เลือกนะครับโดยที่เราจะสามารถ โหลด จากตัวแอป ของตัว Epson นะครับ ที่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของ Epson เลยนะครับ ที่เราจะทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง MacBook หรือว่า Notebook นะครับสามารถโหลดได้เลยทำการลักษณะทำงานคล้ายกันครับ คล้ายกันโหลดกันครับ ยกเว้นแต่ตัวมือถือนะครับ ยกเว้นมือถือมือถือเนี่ยมันมีแอปของเขาอยู่แล้ว เราสามารถไปโหลดใน App Store Play Store นะครับ ก็โหลดได้เลยก็ มาใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เทคนิคครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการต่อนะครับ บางคน อาจจะมีบางท่านนะครับ อาจจะมีแต่ไม่รู้ว่าต่อยังไงครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับ ในขั้นตอนการต่อก็ผมน่าค่อนข้างจะทำไว้ ให้เข้าใจได้ง่ายนะครับก็ถ้ามีก็ลองใช้ดูนะครับสำหรับท่านที่มีตัวโปรเจคเตอร์ที่มี Wi-Fi นะครับ ที่มี Wi-Fi แล้วก็มี เป็นพวก Wi-Fi Direct อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ลองใช้ดูนะครับแล้วดูไม่เสียหายอะไรครับก็เราจะได้รู้ว่าเครื่องที่เขาให้มามันใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็เริ่มจะยาวเลยนะครับ ก็ เขาปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้ท่านจะไม่พลาดคลิปมาใหม่ของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ